มีเฮ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ก่อนเน็ตคนละครึ่ง กสทช.เตรียมเสนอครม.อนุมัติ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับพี่ข้าวแจ้งข่าวเล่าเรื่อง ซึ่งทางช่องก็จะมีมาตรการดีๆจากรัฐบาลมาฝากกับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ก่อนเน็ตคนละครึ่ง ซึ่งกสทช.เตรียมเสนอครม.อนุมัติ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.เตรียมเสนอร่างโครงการเน็ตคนละครึ่ง เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและการสนับสนุนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตสำหรับประชาชนกลุ่มที่มีรายได้น้อย โดยกลุ่มเป้าหมายสำคัญได้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า สิบสี่ ล้านคนทั่วประเทศ โดยจะได้รับสิทธิ์ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในราคาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อเดือนรวมภาษีแล้ว ซึ่งโครงการกำหนดให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตปริมาณ สี่สิบ กิกะไบต์ต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม รอบบิลหรือ สาม เดือนนั่นเองค่ะ โดยใช้งบประมาณจากกองทุนกทปส หรือกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการนำโครงการเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเพื่อขอความเห็นชอบและคาดว่าเมื่อได้รับอนุมัติจะเปิดให้ประชาชนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ภายในปีนี้แหละค่ะทุกคน แต่ว่าจะทันหรือเปล่าแค่นั้นเองโครงการนี้ออกแบบมาเพื่อลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงโลกออนไลน์ได้อย่างเท่าเทียม ทั้งในด้านการศึกษาการและการใช้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัล ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของประอีกอย่างทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลและสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยีของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดติดตามทางช่องไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ